โอ้ย ไม่ไหวแล้วเนี่ยพักก่อนได้ไหมเนี่ย มึนหัวไปหมดแล้ว
เราไม่น่ามาสอบช่วงนี้เลยอะเนาะ ไม่งั้นนะก็ได้ไปเชียงใหม่กับที่บ้าน ได้ขึ้นดอยดูดอกไม้สวยๆ อากาศคงจะหนาวมากเลยอะเนาะ
อืม หาหนังดูกันดีกว่า มีเรื่องอะไรดูบ้างอ่ะ
นี่เลย ซีรีส์เกาหลี พระเอกหล่อสุดๆเราซื้อมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้ดูเลย
ไหนดูดิ เออดูเรื่องนี้แหละพระเอกอะนะน่ารักสุดๆเลยอ่ะ
นางเอกน่ารักสุดๆเลยเหรอ
อ่า
งั้นเปลี่ยนเรื่อง
อ้าวที่เธอยังบอกว่าพระเอกหล่อสุดๆได้เลย
เราชมได้เธอชมไม่ได้
ทั้งปี
อะไร
เจนน่ารักสุดๆไง
จริงเหรอ
อืม
งั้นต้องทำปากจูด้วย
อุ้ยไม่เอาอ่ะ
ทำ
ไม่เอา
แต่เราดูคนเดียว
เจน อืม
<laughs> ทำจริงเหรอพูดเล่นนะ
อืม อืม
ทำอีก
อืม
สงสาร ไม่เอา
มีฉากแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เล่นจริงถอดจริง ไม่เหลือสักชิ้น
อุ๊ยจูบปากนานไปไหมเนี่ย
โหย กล้ามเป็นมัดซิกแพคเป็นลูก
นม อย่างขาว กลมยิกเลย
เพราะใคร อีกครั้งอีกครั้งอีกครั้ง
หนังดีเนาะ
เดี๋ยว เราไปเอาน้ำให้ดีกว่า
เดี๋ยวดิ
แต่เธอจะหา ฉันพบที่ไหน ขอจงเดินไป จะพบกันใหม่อีกครั้ง